หวานหวานนะเนี่ย
สวัสดีตอนเย็นเด้อพี่น้อง
ต้มต้มต้มสวัสดีที่ครัวพี่ปราบจ้าพี่น้องสบายดีเบอร์สุขุสุคนเด้อ
ป่องปาย
ตอนนี้เราก็จะมา ทำกับข้าว เมนูมื้อนี้ก็คือต้มหน่อไม้ยายนี่ เราลงไปเอาขึ้นมาก่อน ลงไปเอาหน่อไม้กระลากคาขึ้นมาที่บ่อยากฮอด วันนี้เพิ่นบ่ได้ไปขายของ ต้มหน่อไม้ในนานั่นแหละพี่น้อง อันนี้คั่วแมงกินูนเนี่ยพระท่านใส่น้ำ
อันนี้คือแมงขนูน
ไปเอาน้ำใส่ละ
ส่วนอันนี้ก็คือต้มหน่อไม้เนาะพี่น้อง หวานหวานนะนี่พี่น้องน่ากินบ่
เราก็จะทำแจ่วปลาแดกนะคะไม่ได้ทำแจ่วกะปิหรอก แมงขนุนกันได้ประมาณสามสิบกว่าตัวมาใส่ห้องพ่อใหญ่ขันน้ำ พ่อใหญ่ขันก็ได้ เอาใส่เกลือ
จะคั่วทำน้ำพริกพี่น้อง นางสิเฮ็ดน้ำพริก
แจ่วปลาแดกซื่อๆแล้วนี่เขาก็ขัวกินซื่อ บ่เคยตำ
เดี๋ยว
ฉันบ่เคยตำ บ่เคยตำหรอ
คือบ่ทอดเอาซะ
ฮะ
คือบ่ทอดเอาซะ เดี๋ยวค่อยจะทำแจ่วอิหยังว่าลืมละ จะทำแจ่วหมักเล่นพี่น้อง
อ่าสนใจนางจะมาทอดนะคะ ทอดกินูน เดือดแล้วเธอ เดือดแล้วเนาะ อันนี้คืออะไรพะโล้ยายนี่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็บ่ได้ไปขายของจ้าลูกสาวกับไข่ เพิ่นน่ะก็ปวดขา ลากขาอยู่ไข่น่ะก็เท่าไรมื้อแล้วยังบ่หายอยู่เป็นไข่ ยืมคันได้เป็นเลย คือเจซีเป็นน่ะก็จน แม่ขนุนไปคุดก็ได้ประมาณสามสิบกว่าโตพี่น้องแต่ว่าอันนี้มันของมีของพญายคันนำใส่น้ำกันขวดกินแรง เย็นนี้นะคะ มื้ออื่นน่ะมีนัดกันว่าลงทะเบียนกันแล้วว่าสิไปหกโมงเช้า บ่ได้ยอมเด้อจ้าบ่ได้ก็บ่ได้ยอม สิไปจนมันได้ว่าซั่น เพราะว่าคันหยุดเฮาหยุดมื้อหนึ่งผัดว่า โพโวเพเวขึ้นมาบ่จักเนาะ แท้ได้เฮ็ดนี่ก็คันเฮาเพ้อเลอเลยก็ เขาเอาไปกินแล้วอะ ทอดเอาจะทอดใส่กระเทียมสูตรของนางนั่นจองตัว จองเออ นี่แล้วจองตัวนี้แล้วค่อยค้นนะเออ หอมๆจ้ะ มันฝนตกหลายแล้วมันบ่อยากเห็นคุยมันมัน มันออกมันไปอะนะ จักมันไปอยู่น้ำใดบ่ คันเฮาไปขุดทางหม่องทางนี้เคยไปเนี่ยอาจสิมีกว่านี้อยู่จ้ะ
ปลานั้นมันบ่มี
มันคือว่าเลยตั้งแต่เฮาเยื้องก็พอแห้งเลยเนาะ ปงรถเธอนั่นนะ เอาผ้านะปง
มันจืดแล้วบ่
จืดแล้ว ใส่ใส่หม้อหนึ่งนะข้างใส่หม้อก้นหม้อหนึ่ง เธอจะจีพริกก็จี อืมอื้อหือ มันนั่นนี่แล้วมันอ่อนมันเอามันจะพ้นนะ มันก็มืดจากมืดจากมา พะโล้ยายนีอันนั้นไก่พะโล้โอ้ยหมูพะโล้ไข่พะโล้ ตำแจ่วกินกับต้มหน่อไม้บ่ได้เฮ็ดแจ่วกะปินะพี่น้องเฮ็ดแจ่วปลาแดกเฮ็ดแจ่วอันนี้เฮาธรรมดา ก็ทอดกินูนไป นี่ไปเอาข้าวสารเกลือไก่น้อยก่อน ไก่นี่คันแม่นว่าใหญ่หมดไก่น้อยนี่พี่น้องโอ้สาวสามสิบตัวก็เยอะอยู่นะ ไปออกมาอีกแล้วอันง่วงนี่ก็บ่ให้ไปไล่ง่วงอีกแล้ว ฮึ สิอยากแล่นออกมาหยังออกมาก็บ่ได้มีหม่องกินคือเก่านั่นกินเฟืองนั่น นั่นมันอิ่ม นางอันนี้ก็ม่านอยู่หมดปีหมดแล้งบ่ออกลูกจักเทื่อแม่ม่านอิหยังม่านขี้บ่ หมู่จุดเขา ออกลูกเขาสิออกมาอีกแหละเพิ่นยังบ่ออกอยู่เองเองลืงลืงอยู่จักม่านอิหยัง เร็วๆลีลาอยู่น่ะเด้น่ะเด้น่ะ เข้าไป โอ้ยขะเมืองให้ผู้ข้าก่อนเด้ออย่าเผาตกมาหลายเท่า ข้าอยากหว่านข้าว คันสิหว่านนั่นแบบปั่นคือหว่านก้าผัด รถเขาก็บ่อยากลงจั่งซี้นะพี่น้องมันรถอันนี้ เขาย้านรถเขาคาว่าจ้ะ มันบ่มีรถคันใหญ่คือฝั่งไทยเนาะเขาเจ้าตีแบบนั้นเลย มีน้ำผัดย้านบ่อยากลงแต่ก็ยังหลายอยู่ดอกผู้ใดก็บ่ทันได้หว่านคือว่าแหละมันท่าฝน นอกจากผู้ใดนาโคกอีหลีหรอ หมูนี่ก็เลื่อนไปอีกแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ด็อกเตอร์รุ่นว่า กล้องนี่ก็ มันเป็นมั่วๆเบลอๆอยู่ อืมทอดจีนูนช่วงนี้มันไข่พี่น้องเอ้ยจะแซ่บนะคะไม่เอากรอบแห้ง
ก็
ติดจังทำไมมันติดจังเลย
น้ำมันเก่า
น้ำมันเก่าแล้วก็น้ำมันใหม่ใช่ไหมตำแจ่วกินกับหนกหน่อไม้ค่ะหมกหน่อไม้ค่ะว่าต้มหน่อไม้สมาร้อนจังเลยเลอยายนี่ประทัดเอาเงินให้บ่สิบบาทพายนกไปซักยาเป็นขายนกมื้อนี้นะเพิ่นเจ็บแข้งเจ็บขาเดี๋ยวยังบ่ทันมายังเมื่อซักยาอยู่ยังแต่ว่าเฮือนเอาใดเออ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 เดี๋ยวสิบอกเพิ่นแต่อย่าเมื่อต้มไว้แล้วเขาไม่ได้ไปเจ็บแข้งเจ็บขาแม่ค้าก็ได้ลากขาอยู่ขาน่ะก็บ่ได้เจ็บบ่ได้บวมได้ไข้กันเลยนักเพราะว่าจักเป็นโรคอีหยังบ่เข้าใจ
แข่งกัน
อืม
แข่งกันกับลูกสาวอยู่
ลูกกับไข่โอ้ยสะโพกกับกรอบไหมหัวปลาข่อยมันอร่อยดีอืมไม้หวานหวาน
ด้านหน้าไม่ใช่ต้ม
โอ้เราก็เอาน้ำนั้นยายนี่นะบอกต้องห่วง
หวานแห้งดีหน่อไม้
เราใส่น้ำตาลใส่ชูรสบัดมันน้ำคืนเลยก็กินบ่ไหวคือกันแล้วพี่น้องไอ้สองก่อนนะก็รอแจ่วมาเอามาเทตัวนี้ก่อนหัวปลาเขาเนี่ยก่อนทอดแมงจีนูนอาหารเย็นวันนี้จ้ะตำน้ำแจ่วก่อนคอยเมื่อยน้ำกล่องคอยพี่น้องเอ้ยกล้องอันนี้ถ่ายได้กลางเว้นกลางเว้นนี่คือว่าแจ้งกลางคืนนี่เป็นเบอร์เบอร์โทรศัพท์แบบว่ามันมียี่ห้อมันก็เลยจะประมาณเนี้ย
แจ่วหมักเล่นนะจ๊ะ
เราตำแจ่วแล้วก็มากินข้าวแลงนำกันแซ่บๆเด้อจ้าพี่น้องอาหารบ้านๆ
ไม่ได้กินแจ่ว ไม่ได้กินแจ่วหมักเล่นเลยละ นะเห็ดเผา
ใส่เลยดำๆเลยทั้งแซ่บ นานมาแต่สองไม่รู้ มากินข้าวพร้อมกัน ฟ้าแดง หมักนาวนี่เด้อให้พงหมักพริกนี่ใส่ ขันอยากซีมันส้มๆ ใส่บะเขือเขือแล้วพ่อบอก อุ้ย คอยเปื่อยยุ่ยๆอยู่เดียวเนี่ย มันนี้นะโทรศัพท์นะ เป็นเบอร์เบอร์ มาถ่ายแยกนี้ออกมาพี่น้องจะมากินข้าวพร้อมกันจ้า
วันนี้ต้มหน่อไม้กินกับเจียว
ข้าวเย็นกัน
ขัวแมงอีนูน
ค่ะ
ขัวหรือทอดที่เหลี่ยมๆ
ทอดเอาสั่งที่จะตก
ไปดีพี่น้อง กินข้าวแลง
มาเร็วนกกินข้าวเหนียว
มันรู้มัน
มาอะไรกิน
นั่งไม่ได้
นี่นะขนาดมาเด้อนี่มาเด้อ โอ้ยมันห่อนเนาะ
อารมณ์หน่อย
โอ้ย
อารมณ์ก็ดังไปค่อยชอบที่ใช่ไหม
แม่งอันนี้ห่อนก็ว่าสิแดดไปลง แดดก็บ่เฮิง เอาของจบแล้ว
อืม
นี่ห่อนที่ตะวันซักยาบ้านของกินลงไปต่อ
มันเป็นหยัง
พี่น้อง
เขาถามหาพะโล้ใส่แก้วเนี่ยเสียไปหยัง
ลูกชิ้น ฮะ
สั่งยานะว่าคันบ่ได้สั่งอ่ะเบิ่บ่เอาก็ยา
เราสั่งแล้ว
สร้างแต่เราลืม มันได้แล้ว
อืม
อืม
เดี๋ยวจะบอก
มาสั่งให้ระยะ
ตัวแรง
อืมสวย
ไม่วันบอก
เอาพัดลมออกมา
มาดูในไฟออกมาหอยเยอะ อืมหอยหาเลย
เย็นแห้งเลย
นอนน้ำฉัน
มันบ่ทันได้ที่
หวานแห้งเลย
นี่มันต่อเนาะ
มีชีหานยังอยู่ซุ่มหน่อยมันกำลังปิดตะปู
เสียงต้องยกแล้ว
มาแล้ว ยุ่งเลยที่เขาออกมาพี่นะ ต้องเปิดแล้ว ลืมหมดล็อกแล้ว
เอาออกมาพี่
ล็อกแล้ว
ล็อกเลย
เขาก็เอาปลั๊กเสียบไม่ได้บุกอะไร ล็อก เสียบแล้วนะ
น้องบ่กินมามาดู เจ็บคอกับข้าแน่กินแล้วได้กินได้ ต้มใส่น้ำตาลเป็นนัว
เรื่องก็เอาข้อมีแฮง
สีแดงแล้วบัดนี้
เด็ดในจากว่านเข่ามาแล้วนี่
แล้วก็จอดอยู่นี่แหละอือมือ
ปัญหาเปิดผู้ใดก็อยากว่านรถและจะบอกทัน
เราก็อยู่ ต้องได้เลย ปีกายจำนั่นนี่ว่า
ทำกับมันบ่ได้เอารถง่ายปั้น
วัน
บ่เอา ปีก้อนเอาเอารถน้อยไทย
รถหน่อยนะก็รถง่าย
รถเข้ากับเครื่องไม่ได้หา ไม่ถามเขาก่อน ว่าเขาลงได้บ่ ลงมาลงได้แต่ว่าเขาเฮาที่มันสินี่
มันแบบบ่นี้เขาปั้นก็คือเก่าเหมือนละ
เรื่องมัน
ทางไทยแห้งแต่ว่าเขาเจ้าแห้ง
รถบักเตยนะ มันเขาใจกักเข้าไป
รถไฟว่างก็ไม่ออกเนาะ
ก็กินมันตู้เย็นอยู่ดิ
อืม
อืม
เพราะมันก็มีน้ำแต่ทางทั้งนี้แล้ว
เขาอืม มาให้ทางนี้โค้งนะครับ
เขาให้ เขาเนี่ยนี่เป็นที่นี่หย่อตายลงบ่
น้อยนำ
เป็นเวิร์กบ่ทั้งเทิงเลย
ดินมัน
วัดเหมือนทำไม
แม่มันจะคุยใส่จะไปใส่ได้ก็เฝ้าใส่ไม่ได้เอาคุณคอกเขาจะใส่นะมันยังบุเข็ม ไอ้ปุ๋ยเซ็ตตัวไหนดินไหม้ดินนี่นี่มันเป็นเอือดอยู่มันเป็นดินเป็นดินโป่ง ไอ้บอกคือของมันให้ตัวนอน
รอ เพราะมันแล้วก็ออกก็จะพัก
ห้าง
เขาว่านห้าง
วันนี้เราก็ทำงานห้างคือห้องโอวันที่
บอก
ไก่กินก็ได้
เขายังก็จะออกพัก
พักพ้นเหรอ หญ้าที่อยู่ น้องสามวันนั่นกันเอาไปวาง คุ้มรถมันเลยบ่ บ่ได้ของบางกอกอู้ยหญ้า
ทุกปีแล้วของไอ้กอบ
หญ้าต้องหญ้ามาแดง
คนยังตกน้ำน่ะเฮ็ดกับโพนั่นแหละ
อืม
แล้วเป็นคนยางลงเนาะ
มันคนได้มันได้
ได้เหรอ
น้อยหนึ่ง
มันบ่พอได้
อืมลงไป
ที่ชอบของ อืม
อ๋อบอกมา
อ๋อ
มันก็ส่งหาให้พอนะก็ ปลาพี่
เอาแต่โคนั่นเดียว พอนะครับ
มันไม่ว่ามันน้อยก็
มันใหญ่ เจ็บขา นี่
นี่มีส่วนบ้าไปค่ายตลาดเรื่องมาตรงนี้ฮะ ไม่ใช่ว่าเขาถามหาคาโลใช่แล้ว
ไปเด้อมันไปลงสิ
ไม่พอกับเมื่อคืนพี่น้องเลย นัดกันว่าจะไป
โอเคเนาะพี่น้อง
วั
ติดตามมื้ออื่นพุ่นล่ะพี่น้องอยู่ป่าเฮ็ดเนาะพี่น้องไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับผม